เยอะมาก ท่านคะวันนี้พาสาวๆมาทะเลกันนะคะโน่นค่ะทีมงานก็ลงมาหาหอยกันนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ อ้าวนี่น้องปาล์มไอ้น้องมินโอ้ลงจากรถไม่ได้ค่ะ ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ พอดีมากับพี่ชายนะคะนี่บรรดาทีมงานก็หาหอยกันอยู่นี่ค่ะ นั่นคือพรานที่ชอบเอ่อที่เขาหาหอยบ่อยๆนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เสื้อสีน้ำเงินนี่ ได้กับเขาเหมือนกัน นี่ตัวเดียว <laughs> ไม่ใช่ตัวใหญ่นะคะ ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กมาก นี่นะก็เจอแล้วค่ะ นี่ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรอะหอยกระปุกปะ หอยกระปุก อุ้ยเขาหาได้อะ เมียพรานไม่ต้องพูดถึงนี่ไง ได้กับเขาเหมือนกัน นี่นี่ได้กับเขาเหมือนกัน <laughs> นี่แน่ ได้มาอีกเหมือนกันเหมือนเดิม แต่ แต่รู้สึกว่าเลนจะลึกไปเรื่อย
อุ้ยมันจะเป็นอยู่แก
ๆนี่ดู
เนี่ยก็เห็นมันเออมันครึบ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 อ่ะ
เนี่ ย นี่ค่ะหอยแครง อืมโอเค อะไร หอยปลาเป็ดได้เยอะยัง ได้เยอะยัง โอ้โห
ตัวใหญ่
นี่
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ด้วย อันนี้หอยปักเป็ดนะคะ
วิธีการหา
อืมว่าพี่เขาหายังไง
วิธีการหาเนี่ยหอยเป็ดเนี่ยอย่างนี้
อืม ใช้มือหาเลยอะไอ้ใช้ไปใช้อุปกรณ์เลยอะ
ต้องใช้อุปกรณ์ เพราะมันอยู่ใต้ดิน ตัวใหญ่ตัวยาวนะ
อืมตัวใหญ่ด้วย ปากมัน โอ้นี่ไง โอ้โหตรงนี้เป็นจุกแน่เลยใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้เป็นจุกใช่ไหมพี่
ใช่ แต่มันจะอยู่ค่อนข้างจะลึกนิดนึง
เอาเหรอ <laughs> เมีย
พอเราโดนมันก็จะถอยหลัง
เมียเมียพรานเอามือเกี่ยเกี่ยเกี่ยนึกว่าจะได้เอออ๋อพี่เขาบอกว่าลึกโอ้
ได้
โหตัวใหญ่อ่ะ อันนี้ใช้มือล้วงเหรอ
มือลวง
เอาแล้ว ขนาดหนูเอาอันนี้ช่วยมันไม่ได้เลย ตัว อันนี้ไม่เจอกับเขาสักตัวเลย <laughs>
อย่าพูดดิ
ตอนนี้อากำลังขุดอยู่นะคะ นี่ ตรงนั้นเขาก็ได้แล้ว นี่ฝีมือเมียพรานได้แค่นี้ นี่ไงหางคุรุดอยู่นี่ ตัวเดียว
เอาลูกเอา
ทำไมเขาล้วงเอาล้วงเอาอ่ะ
การลวง
อ่ะ ปักเอา
เก็บใส่เดือนเลยกลัว
ลงไปถึงมันอ่ะ
ดู ดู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 โอ้ย ตัวใหญ่ๆด้วย ฝีมือไม่ถึงอ่ะ อ่าอ่าพูดถึงอันนั้นใช่ไหมไอตัวกระดึบกระดึบนั่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่กลัว
อืมแล้วก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆอยู่ตรงนี้
กลัว เลยไม่กล้ากด
นี่ หอยปากเป็ด ตัวอ้วนไหมดูก่อนเนี่ย
ไอ้มือปักเลย
กลัว
โอ้เจ็บอ่ะ
เจ็บ
เจ็บนิ้ว
เจ็บนิ้วนี่อุปกรณ์ก็มีทัพพี
เนี่ยมันตรง
หู
เจ็บ
ตรงนี้ นี่เปิดต้นหนึ่ง ดูดิดูของปะลิก็ได้ไงปาล์มด้วย
อืม อู้ตัวใหญ่
จะแย่ง
อย่างนั้นไง
นี่ก็ดูจะแย่ง หนูขยับไปทางนู้นหน่อยทีลูก เรามาดูเซียนดีกว่า ไม่ต้องพูดถึง
ได้แค่นี้
อุ้ยมีหอยแครงด้วย นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าถ้าเขาไปขายในกิโลเท่าไหร่นะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบบาท
กิโลหกสิบ ทางป้าเขานะเขาไม่ได้โกยถอยหลังแล้วนะ ส่วนดูของน้องมิ้นไหนลูก สองเมล็ด
นั่นอยู่ในนั้น
โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคของเขาอยู่ในเออในถุงอ๋อนี่ที่แม่ลากอยู่นี่
เนี่ยปัดอย่างนั้นนะ
นี่ค่ะหามานานแล้วนะคะตั้งนานละ ได้ประมาณนี้ก็เยอะพอสมควรแต่ไปดูของเพื่อนค่ะ
ดูไหนของเพื่อนเดียว
ดูแต่ของเพื่อนเนี่ย อิจฉาเขาอ่ะ ดูค่ะตัว สวยๆทั้งนั้นเลย เอ้ยมาเจอแจ็คพอตนี่ หอยกระปุกนะคะเนี่ย หอยกระปุกหอยขาว นี่เก็บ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  เนี่ย
ตายมันทุกไป
นี่ พี่ก็ชี้ให้ดูนี่เจอแล้วค่ะนี่อันนี้อันนี้นี่หอยขาวไม่ใช่เหรอ
ขาวหอย หอยกระปุก
อันนี้หอยกระปุก
ตัวใหญ่
ดูสีตัวใหญ่
เป็นตูด
เอาไปหมด <laughs> อุ้ย โห
ได้
ยังจะมีมาอีกเหรอ
จะเข้า
โอ้ยแฮเก่งจังเลยรูออกไอ้ดูออกด้วยรูออกนะคะ <laughs> พูดผิดพูดถูกแหมรู้สึกว่าเก่งนะโอ้ไหนด้วย เฮ้ยใส่ไปเลย เมื่อกี้เดินมานะคะ นี่เจอหอยหลอด เขาโผล่ออกมาจากน้ำ เลยลองดึงดู เมื่อกี้ก็ไม่ได้สังเกตไอ้ นี่เขานะคะ สังเกตเออรู ตะกี้ไม่ได้สังเกตรูเลยว่ามันเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวจะบอกเพื่อนหน่อยลิลิ มันมีโผล่อย่างนี้ด้วยเหรอ เหรอ เราลืมดูด้วยรูเป็นยังไง โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนะคะก็ไม่มั่นใจก็เลยเอาลองเอาตะพีนี่ดูก็เลยเป็นหอยแครง เออแล้วก็พอสังเกตออกแล้วล่ะค่ะว่ารูของหอยแครงนี่เป็นยังไง นี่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 ออกมาแล้วนะน่า อันนี้หอยหลอดนะคะ
มันต้องแดดจัดๆอะรู้จะเยอะ
คือ
มันลมมันมีแดด ไม่น้ำนั่นไหน ไม่
อุ้ย <laughs> มีอย่างนี้ด้วย แล้วทำไมของเราไม่หมานกันเลยอ่ะ <laughs>
ไปน้ำไหน เนี่ยเนี่ยไม่
ดูนะดูเพื่อนทำนะคะ
เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี
ตัว
่
แม่แม่
อู้อู้ลูกสาวทำได้มากอู้อู้นั่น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 เก็บแล้วนะ ไหนนี่ แหม
โน่โน่โน่
มาแล้ว
มันมีสองตัวมีตัว
อุ้ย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 
จะคืนให้ไหมเนี่ย
เอาเอาจะขึ้นไหมเนี่ยเอาลุ้นกัน
อันนี้ออกมาเองเลย
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่เค้
ไหนเอ่ย มาแล้ว อย่าบอกนะนี่หดอีกอะมาเลย มาไหนลองดูโอ้โหตัวเล็กเลย ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าได้ค่ะ
ดูกระป๋อง
มาแล้วมาแล้ว
จะขึ้นไม่ขึ้น
อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ โผล่มาแล้วโอ
หอยห้ลอดนะ
ดูก่อนดูก่อน นั่น ไหน แหม ข้างๆขึ้นมาชายทะเลนะคะ เอ้ยชายน้ำ รู้สึกว่าเหมือนมี มีนะคะ มี เออไม่มี เนี่ยได้ไปแล้วค่ะ สามตัวสี่ตัว มาประมาณ หลายตัวแล้วนะคะ ได้หลายตัวแล้ว ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ใช่หรือเปล่าเอ่ย โอ้ใช่ค่ะนี่ โอ้บางทีก็ลอยออกมาเลยนะคะ บางทีก็ลอยมา จะลอยมายังไม่รู้
ว้าว
มิ้นนะ มิ้นคอยถือพงส่วนน้องปาล์มไปหาหยอดหอย อ่าหอยหลอด วันนี้สามหอย สาม ไหนหอยเนี่ยก็ดู
เนี่ยเธอเองดูสิ
ดูนี่ค่ะ
อันนี้
โอ้
อันนี้เป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะมีคนนะ
อ๋อเออนี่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 
เออ คุยอะไรเขาเนี่ย
ดู
นี่คือหอยแครงเนี่ยเนี่ยดูไอ้นี่มันเนี่ยไม่เหมือนกัน
หืม
นะ
เธอ ตัวใหญ่เนาะ
อืมแถวๆเนี่ย
เริ่มมีละ เริ่มได้ลูกตัวใหญ่กับเขาด้วย <laughs> เอามิ้นไว้ของแม่ดีๆนะ รักมากเลยนะ <laughs> ตัวใหญ่อ่ะ ทำไมเราได้ไม่ได้ตัวใหญ่กับเขาเลย นี่ โอ้ย อันนี้ใหญ่มาก นี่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  อีกแล้ว เจ้านี้ ดูเหตัวเริ่มเลย ทั้งผัวทั้งเมียเลย <laughs> นี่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  อือหือ ดูค่ะ อลังการงานสร้าง ดูในนั้น
<laughs> อะไรนักไม่รู้เอาเจอ
โอ้โห
<laughs> หอยแครง
นี่ค่ะก็ขูดกันถึงเวลากลับแล้วนะคะ โอ้โหคนนี้เขาเรียกว่าเซียนของแท้ นี่ อันนี้สำหรับของเด็กๆนะคะ
โอ้โหปูน
นี่ ยกขึ้นสูงๆหน่อยไหวไหม <laughs> นี่
เยอะมาก
เยอะมาก โอ้ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฝีมือ นี่รับหอยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ได้หอยกระปุกหรือก็อีกอย่างหนึ่งก็เรียกหอยขาว แล้วนี่ก็หอยหลอด หอยแครง อันนี้หอยปากเป็ดนะคะ ได้ทั้งหมดสี่อย่างนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ